ไปถึง คนที่อยู่ห่างไกล
แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคน ไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล คนรักที่เกินกว่าใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นเข้ากลางห้องใจ อ่อนไหว เพ้อใจให้เธอเจอกัน ขอบคุณเวลา นำพากลับใกล้ชิดกัน
ขอบคุณแฟนเพลงที่เอามะพร้าวมา
จากเพื่อนเรื่องเป็นผมฮะขอบคุณครับเพียงก้าวห่างกันหวั่นไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไป ห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมาขอบคุณอาครับ หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โปรดได้แต่อย่านะ เพราะใจที่ทรมาน คอยนานสุดท้ายสิ้นหวัง ขอบคุณมะพร้าวหนึ่งทลายด้วยนะครับผู้ใหญ่สมหมายครับมอบให้ และขอบคุณคุณอาที่มอบฝรั่งอย่างดีฮะ เธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โปรดได้แต่อย่านะ น หัวใจที่ทรมาน คอยนานจะพักสิ้นลม
ท่านผู้ใหญ่สมหมายท่านผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะกล่าวหรือเปล่าครับเรียนเชิญได้ครับมาขั้นเวลาได้ครับท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะกล่าวหรือเปล่าครับ
เพลงเพราะๆกันไปแล้วนะฮะจากดีเจต้อมนะตลาดสดชายน้ำวัดสนามจันทร์ของเรานะฮะก็เป็นปฐมฤกษ์นะ2 สัปดาห์นะฮะคือ วันอาทิตย์นะฮะยามเช้าตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปนะครับ เราก็จะเปิดบริการต้อนรับลูกค้าโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ มาจัดวันอังคารนะฮะเนื่องจากตอนนี้เทศบาลของ อำเภอบ้านโพนะครับก็ มีไฟแดงเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีไฟแดงแล้วในเรื่องผิวของการจราจรนี่นะครับก็จะไม่สะดวกเช่นเคยนะฮะต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน พระครูโสภิตสุตคุณนะครับและก็พระอาจารย์ชนินและคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับที่มีเมตตากับญาติโยมนะให้อนุญาตให้คุณพ่อค้าแม่ค้าได้มา ประกอบอาชีพนะครับถือว่าเป็นการหมุนเวียน การใช้จ่ายในครอบครัวหรือในครัวเรือนนะฮะเนื่องจากตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็ผันผวนอยู่แล้วนะครับเราก็ได้จัดนะฮะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคุณตู่หรือพระตู่ด้วยนะที่ท่านได้ จัดเครื่องเสียงนะได้เป็นจ็อบเล็กๆนะฮะสำหรับพี่น้องที่มาเที่ยวตลาดชายน้ำของเรานะครับได้เซลฟี่กันนะครับเป็นท้องถิ่นท้องที่ของอำเภอบ้านโพของเรานะครับแล้วก็คุณพ่อค้าแม่ค้าก็มาค้าขายกันอย่างมีความสุขนะครับซึ่งลูกค้าของเรานั้นนะฮะก็ ชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับการเลือกสินค้านะฮะสินค้าของเรานั้นเป็นสินค้าที่นะฮะอยู่ในพื้นที่ชุมชนของเขตอำเภอบ้านโพนะครับแล้วก็เป็นการประกอบอาชีพโดยสุจริตนะฮะเพราะฉะนั้น ก็เรียนเชิญนะคุณลูกค้าทั้งหลายที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะฮะถ้าผ่านเขตของอำเภอบ้านโพนะฮะหรือเทศบาลตำบลบ้านโพนะครับก็มาซื้อสินค้าได้ที่ตลาดชายน้ำวัดสนามจันทร์นะครับตอนนี้ก็มีการไลฟ์สดนะถ่ายทอดไปโดยทั่วที่ใครก็ได้เห็นไลฟ์สดนี้นะฮะเขาก็จะไปเที่ยวที่ตลาดของเรานะครับก็ขอบคุณด้วยนะฮะคุณพ่อค้านะฮะที่ ขายเสื้อผ้านะฮะก็เป็นผ้าทันสมัยแต่ละจังหวัดนะครับก็ขายกันในราคาถูกนะครับเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นพ่อค้าที่ มี ร่างกายที่ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่ากึ่งรัสเซียเหมือนกันนะพ่อค้าคนนี้นะ นะครับวันนี้เราได้ฟังเพลงจากดีเจต้อมแล้วก็เพื่อนๆของดีเจต้อมนะคุณพ่อค้าทั้งหลายนะมาร้องเพลงกันนะครับเรามาฟังเพลงกันเพราะๆกันต่อนะมีเพลงไปเรื่อยๆนะฮะมีเพลงกันไปเรื่อยแล้วก็สินค้านะครับลูกค้าก็เชื่อว่านะฮะไปพูดกันต่อไปวันนี้ผมไปที่โรงพยาบาลบ้านโพเนาะไปทำหน้าที่
อ่า
อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับไปช่วงตอนเช้านะฮะช่วง 7:30 นนะฮะเริ่มต้อนรับคนท้องนะฮะคนท้องเราก็จะไปวัดความดันตรวจ ปัสสาวะนะได้มาตรวจฉี่แล้วนะฮะประมาณนั้นเพื่อดูแลสุขภาพของคนท้องนะก่อนที่จะคลอดเนี่ยนะฮะก็ไปทำหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโพนะครับก็ได้ฟังจาก เจ้าหน้าที่คือพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าที่ตลาดนัด ชายน้ำได้เปิดวันอังคารขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นที่เขาดูเนี่ยเขาดูจากสื่อนะฮะเขาเห็นจากเฟซนะฮะคณะผู้จัดตลาดนัดนี้ก็ ขึ้นเฟซไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มาตามเฟซตามสื่อต่างๆเพราะฉะนั้นพวกเราก็มา
ป่นปลาทูค่
ร่วมด้วย
ครับ
ะ
ช่วยกันนะฮะช่วยกัน
อ๋อนี่ครับ
น้ำพริกกะปิปลาทูทอดชอมพัดไข่ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ตลาดของเรา นะครับนอกจากวันอาทิตย์นะฮะนอกจากวันอาทิตย์ที่มีร้านขายกล้วยขายหอมขายกระเทียมขายมะพร้าว
ข้าวต้มครับ ข้าวต้มของน้าผู้ใหญ่
นะครับมีแตงไทยแตงโมหลากหลายเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับแล้วก็เรามี
ผู้ใดหิวก็มาได้เลย
ร้านที่จะทำโทรศัพท์นะฮะสำหรับท่านที่มีโทรศัพท์มือถือนะฮะท่านยังไม่รู้ว่าที่ตลาดชายน้ำนั้นมีพ่อค้าที่มีศักยภาพมีความสามารถในเรื่องดูแลการในการดูแลโทรศัพท์ของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะติด หน้าโทรศัพท์ติดฟิล์มนะฮะ